ค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับแอปเงินฟรี by Apple สิบสอง นะคะ วันนี้นะคะจะไม่ได้มาสอนนะคะแอป เงินฟรีนะคะ วันนี้จะมาแจ้งข่าวกันเพื่อทราบนะคะว่าค่าย surveyon นะคะจะมีการปรับปรุงนะคะในวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สาม ก็ เดือนนี้เนาะมีนาคมเนาะวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว วันนี้วันที่ สามสิบ นะคะอ่าสามสิบ พอดีว่านะคะแอดเพิ่งได้เปิดเจอนะคะค่าย surveyon สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ยัง เอ่อยังไม่เคยเล่นกับแอปนี้นะคะ ก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ มีทั้งวิธีสอน เอ่อวิธีเบิกเงินนะ ก็สอนเอาไว้แล้วนะคะ เรียบร้อย วันนี้จะมาแค่แจ้งข่าวกันเพื่อทราบกันนะคะว่า ค่าย surveyon นะคะ มีการปิดปรับปรุงนะคะนี่ วันนี้นะคะเข้าไปได้เล่น เข้ามาเล่นนะคะ เขาบอกว่ามีประกาศแผนการบำรุงรักษานะคะ ตามแผนงานของ surveyon พอคลิกเข้าไปดูนะคะเขาบอกประกาศให้เพื่อทราบกันนะคะว่า เขาจะปิดปรับปรุงนะคะ อ่าเขาบอกปิดปรับปรุงเนี่ยไหมเมื่อวันที่จะปิดปรับปรุงวันที่ สองพันยี่สิบ เดือนสาม สามสิบเอ็ด นะคะ เวลา สิบสองนาฬิกานะคะ ถึงตีห้านะคะ เขาบอกเพื่อให้ เพื่อให้มีการบำรุงเสถียรงานเสถียรมากขึ้นนะคะเขาเขาก็จะแจ้งมานะคะว่าเพื่อนๆนะคะไม่ต้องกังวลนะคะว่าถ้าเกิดมีการ ระหว่างการเล่นมี point ที่เพื่อนสะสมอยู่นะคะ point นี้นะคะจะไม่หายนะคะ เขาบอกเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะ คุณสามารถใช้ point ได้ตามปกตินะคะ ในช่วงเวลาขณะที่เขากำลังปิดปรับปรุงอยู่นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าขออภัยในความไม่สะดวก ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับความที่เข้าใจของคุณนะคะเขาก็ได้แจ้งข่าวมานะคะ วันนี้นะคะแอปนี้ก็ surveyon นะคะ เขาก็ได้แจ้งข่าวมานะคะว่าเขาจะมีการปิดปรับปรุงชั่วคราวนะคะ เพื่อนๆที่เล่นอยู่นะคะ ก็ไม่ต้องไปตกใจนะคะว่า point จะหายนะคะ เขาก็ยังเก็บไว้เก็บ point ไว้ให้เราอยู่นะคะ หรือว่าในขณะที่เรากำลังเล่นอยู่นะคะ ถ้าเกิดเอ่อไม่ต้องกังวลด้วยนะคะว่า point จะหายไปนะอันนี้เขาก็แจ้งข่าวเข้ามานะคะ ก็เลยเข้ามาประกาศให้เพื่อนๆได้ทราบกันด้วยนะคะ ว่าคนที่เล่น แอปเงินฟรีตัวนี้นะคะ surveyon นะคะ ตัวนี้อยู่นะคะ ก็ไม่ต้องไปกังวลนะคะว่า point เราจะหายไปนะคะอ่าคลิปนี้ก็ไม่ได้ มาแจ้งเพื่อทราบกันนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ไม่ได้แจ้งให้เพื่อนๆทราบกันโดยทั่วกันนะคะค่ะก็วันนี้นะคะเอาไว้ ครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปอะไรนะคะ มาสอนอีกนะคะ ก็เพื่อนๆอย่าลืมติดตามนะคะ กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ ติดตามแอปเงินฟรีจาก by Apple อีกครั้งหนึ่งกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาแจ้งข่าวกันนะคะ ให้เพื่อนๆทราบกันค่ะ วันนี้คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ